สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนเลยนะครับ สวัสดีคนที่หลงเข้ามาใน channel นี้นะ Dream and Sky นะครับ channel นี้เป็น channel ที่จะทำการอ่านนิยายหลายๆแบบให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะ ไม่ว่าจะเป็นนิยายจีนเอ่ย อังกฤษเอ่ย ญี่ปุ่นเอ่ย เกาหลีเอ่ย หรือนิยายใดๆก็ตามนะครับ ถ้าท่านอยากฟังนิยายเรื่องไหนเนี่ย ท่านก็สามารถขอเข้ามาได้นะ อืม ถ้าเราอ่านได้นะครับ เราก็จะอ่านให้ ถ้าเราอ่านไม่ได้ เราก็อ่านไม่ได้นั่นแหละ <laughs> นิยายนี้ช่องนี้นะครับจัดทำโดยผมดีมนะครับกับน้องสกายนะครับที่เป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคน เราจะทำช่องนี้มาเพื่อความชอบส่วนบุคคลด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะแบ่งปันนิยายเสียงดีๆ หวังว่าจะดีนะ ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ มันจะมันมันเริ่มด้วยความชอบนั่นแหละ แต่ยังไงแล้วเนี่ย มันก็ยังมีส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับคุณผู้ฟัง นั่นก็คือปากท้องครับ <laughs> โดเนทกันเข้ามาได้นะครับ โดเนทมาเลย จะห้าบาทสิบบาทเนี่ย ก็ยินดีครับ เป็นกำลังใจให้พวกผมเนาะ ยังไงซะห้าบาทสิบบาทก็ยังซื้อมาม่า สองสามห่อมา เพื่อจะได้มีแรงไว้อ่านนิยายให้คุณผู้ฟังฟังนะครับ ยังไงซะขอบคุณที่ติดตามนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงติชมกันได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ติเบาๆหน่อยก็ได้นะ แต่ถ้าชอบเนี่ย ชมมาแรงๆครับ ผมชอบ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ